กราบสวัสดีผู้เกษียณทุกท่าน ดิฉันในนามของคณะกรรมการจัดงานเกษียณอายุ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอแสดงมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณทุกท่าน ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่เราต้องรักษาระยะห่างทางสังคม และต้องตระหนักถึงความปลอดภัยในชีวิตและสุขภาพของผู้เกษียณ และประชาคมมจธ.การจัดงานมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงดำเนินไปในลักษณะของการจัดงานแบบผสมผสาน คือมีการจัดนิทรรศการเพื่อแสดงมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณทั้ง ยี่สิบสี่ ท่าน บริเวณพื้นที่ชั้นล่างอาคารสำนักงานอธิการบดี และจัดนิทรรศการแสดงมุทิตาจิตแก่ผู้เกษียณในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งเปิดโอกาสให้ประชาคมมจธ.ทุกท่านที่ไม่ได้เดินทางมายังมหาวิทยาลัย ได้ร่วมชื่นชมและแสดงมุทิตาจิต ผ่านช่องทางออนไลน์บนหน้าเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย การจัดงานเกษียณอายุในครั้งนี้สำเร็จได้ตามวัตถุประสงค์ ต้องขอขอบพระคุณในความร่วมมือจากผู้เกษียณทั้ง ยี่สิบสี่ ท่าน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้บริหาร และคณะทำงานจากทุกภาคส่วน สุดท้ายนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ รวมทั้งคุณงามความดีที่ท่านได้สร้างสมไว้ จงน้อมนำและส่งเสริม ให้ชีวิตหลังเกษียณของท่าน ประสบแต่ความสุข ความสงบร่มเย็น มีสุขภาพและพลานามัยแข็งแรงตลอดไป